สวัสดีครับกับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่านะครับเนาะอ่า อ่า ตะกี้เขาตัดหญ้าครับเนาะแต่ก่อนนี่ครับ ตัดหญ้าเราจะใช้เอ็นครับเนาะ ใช้เอ็นตัดหญ้านะครับเนาะจะประมาณนี้ครับเอ็นก็จะมีอ่าหลากหลายสีนะครับเนาะ จะเป็นสีเขียวสีเอ่อขาวเหลืองนะครับเนาะก็แล้วแต่บริษัทนะครับเนาะที่ผลิตออกมา จะเป็นเหลี่ยมหรือไม่เหลี่ยมนะครับเนาะก็ตัดได้เบิดครับ แต่มื้อนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ใบมีดนะครับเนาะเราก็เคยใช้นะครับเนาะ ก็แล้วแต่จะใช้งานแบบไหนนะครับเนาะเป็นงานหนักนะครับเนาะงานหนักงานมีต้นไม้ก็จะใช้ใบแบบนี้นะครับเนาะ ถ้ามีต้นไม้เอ่อ ใหญ่ๆจักหน่อยเนี่ยนะครับเนาะประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเนาะ หนึ่งอ่านิ้วนิ้วโป้นิ้วซี่นิ้วก้อยนะครับเนาะสามารถใช้ใบเอ่อ แบบนี้ได้นะครับเนาะมันจะมีความคมนะครับเนาะสามารถตัดกิ่งไม้หรือต้นไม้ได้นะครับเนาะต้นเล็กๆนะครับเนาะ แต่ผมจะมาเอ่อพูดถึงมันนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ตัดหญ้านะครับเนาะผมจะไม่ใช้เอ็นตัดหญ้านะครับเนาะผมจะใช้เป็นอ่า เป็นลวดสลิงครับนี่ครับ เป็นพลาสติกนะครับเนาะพลาสติกหุ้มลวดสลิงครับอ่าบ่บ่แน่ใจว่าเห็นชัดบ่นะครับเนาะ นี่ครับ อ่าลวดสลิงจะอยู่ด้านในนะครับเนาะนี่ครับ อ่าเป็นคล้ายๆคล้ายๆ คล้ายๆกับสายเบรกจักรยานนะครับเนาะสายเบรกจักรยานคล้ายๆกันนะครับเนาะ แต่ตัวนี้มันเป็นลวดสลิงอยู่ด้านในนะครับเนาะนี่ครับแต่ด้านนอกเป็นพลาสติกครับ ผมจะเอามาทดลองตัดหญ้านะครับเนาะมันนี่ครับนี่ครับ ส่วนใส่ผมก็จะใส่แบบนี้ครับใส่คู่นะครับเนาะ เป็นคู่ทีนะครับเนาะนี่ครับ เพื่อให้มีแรงเหวี่ยงในการตัดนะครับเนาะอันนี้ครับ แรงเหวี่ยงในการตัดหญ้านะครับเนาะ จะประมาณนี้เลยครับเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบใส่นะครับเนาะจะใส่แบบใดงานแบบใดนะครับเนาะ ส่วนหญ้าที่ผมจะตัดนะครับเนาะอ่าเป็นบริเวณนี้เลยครับ ซึ่งมีนกกระแตแวดนะครับเนาะในห้องอยู่ครับ บริเวณเอ่อกว้างๆนี่แหละครับผมจะตัดนะครับเนาะ ซึ่งเอ่อเมื่อวานนะครับเนาะผมตัดแล้วแต่ยังไม่เสร็จครับ แต่วันนี้จะเอาอ่า เอ็นตัดหญ้าที่มีลวดสลิงครับเนาะมาทดลองครับ หญ้าจะไม่อ่าจะบ่รกเท่าใดนะครับเนาะ แต่จะมีความหนาของบริเวณเง่าของหญ้านะครับเนาะ นี่ครับไอ้ที่ตัดไปก่อนครับเนาะนี่ครับจะประมาณนี้เลยครับ ความหนาความรกของหญ้าครับเนาะ อาจจะตัดให้เตียนเลยนะครับเนาะคือจังอ่า นี่ครับจะประมาณนี้เลยครับ ถึงโคนโคนของหญ้านะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนตัดแล้วนะครับเนาะว่ามันจะเป็นแนวใดครับ ครับได้ตัดเรียบร้อยนะครับเนาะอ่าตอนตัดผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับเนาะซึ่งมันร้อนแดดนะครับเนาะ มันนี่แดดร้อนแห้งนะครับเนาะนี่ครับ ตัดแป้น แบบแป้นครับเนาะ ถือว่าแป้นถือว่าเตียนครับสำหรับการใส่ ลวดสลิงครับเนาะในการตัดครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่ตัดเก่านะครับเนาะ ข้างๆนะครับเนาะ นี่ครับเอ่อตามเงารั้วเลยนะครับเนาะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นตัดใหม่นะครับเนาะตัดเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่ครับจะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ซึ่งมื้อนี้มันร้อนนะครับเนาะอ่า หญ้าก็จะเหนียวแน่นะครับเนาะอ่าจะเปรียบเทียบกับเราตัดช่วงเช้าๆนะครับเนาะ ถ้าเราตัดช่วงเช้าๆนี่ก็จะดีครับเพราะว่าหญ้ามันบ่ทันได้ถูกแดดปานใดนะครับเนาะ ทำให้หญ้ากรอบเร็วเวลาเราตัดมันก็จะเร่งเครื่องบ่รอบบ่จัดนะครับเนาะ น้ำมันก็จะไม่เปลืองนะครับเนาะ แต่ถ้าแดดร้อนๆแบบนี้ก็จะเปลืองน้ำมันจักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า เอ่อ หญ้ามันเหนียวแล้วนะครับเนาะหญ้ามันเหนียวมันเหี่ยวมันบ่กรอบนะครับบอกง่ายๆครับเนาะนี่ครับ ตัดแล้วก็จะประมาณนี้ครับเนาะก็ถือว่าสะอาดครับ ใช้ลวดสลิงครับเนาะอ่าผู้จะเฮ็ดตามก็เฮ็ด เฮ็ดน้ำเลยได้นะครับเนาะ อ่าส่วนวิธีใส่เอ็นครับเนาะ ใส่เอ็นใส่ลวดสลิงครับเนาะเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปอีกเทื่อนึงครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับเนาะ ผมจะเฮ็ดวิธีสอนวิธีการใส่เอ็นครับเนาะ